ลือกริชเกษตรยั่งยืนนะครับ Channel ติดหางรถไถนะครับ เครื่องปูผ้ายางและ สายน้ำพุ่งนะครับ จะลงปลูกแตงโม ขยายปากร่องนะครับ จาก30 เซนเป็น80นะครับ เพราะว่าใช้ ผ้ายางผูกคู่ ความยาว1.20 เมตรนะครับ เลยต้องขยายปากนะครับ จะไปรกร่องแตงโม ถึงฤดูกาลปลูกแตงโมกระดิกแล้วครับท่าน อุปกรณ์พร้อม บ่ายนี้ดำเนินการ รถกับเครื่องยกร่องไม่สมดุลกันเลยนะครับ ยังไงทำไงได้มันมีรถใหญ่อยู่แล้ว ก็ใช้มันให้คุ้มซะเลย สดใหม่ทั้งนั้นเลยครับ ท่อน้ำพุ่งก็ใหม่ พยางก็ใหม่ เครื่องยกร่องขยายใหม่ จาก ปากเล็กให้เป็นปากใหญ่ นี่82 เซนนะครับ ของเก่ามัน32ขยายไป50 เซน เพราะว่า แล้วก็ ทำลูกกลิ้งใหม่ ลูกกลิ้งครับลูกกลิ้ง กลิ้งลูกกลิ้ง ร้อย คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ไปไต่ตอนยกร่องให้ดูนะครับปูผ้ายาง พลาสติกคลุมดินแล้วก็สายน้ำพุ่งนะครับ นี่ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับแต่ว่าใช้ นี่นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ